น้ำหวานหรือยาขมโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ ในการที่เราอยู่ร่วมกันหมู่มากทุกคนต้องการทำตัวเองให้ดูดีเพื่อหลีกเลี่ยงการดูไม่ดี การที่เราได้รับการสื่อสารตรงๆแต่ว่าไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการที่จะได้ยิน เราก็รู้สึกท้อแท้หรือรู้สึกผิดหวังสิ้นหวัง แต่สิ่งนั้นมันจะเป็นพลังเสริมและเป็นยาขมทำให้เรามีภูมิต้านทานในการใช้ชีวิต ผิดกับว่าเราต้องการได้ยินคำหวาน หรือสิ่งที่เราต้องการ จากการสื่อสารของคู่สนทนาด้วย แต่สิ่งนั้นคือยาพิษที่กัดกร่อนทำให้เราอ่อนแอ และทำให้เรา ไม่เป็นบุคคลที่มีพลังในอนาคตในระยะเวลาอันไกล คนที่กล้าที่จะเป็นยาขมคือเพื่อนแท้ คือเพื่อนที่จะไปกับท่านตลอดไป ส่วนคนที่เป็น น้ำหวานถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง เพราะคนกลุ่มนี้ไม่ได้จริงใจและไม่ได้ปรารถนาดีกับเรา เพียงแค่หวังเพื่อผลประโยชน์ในระยะเวลาอันสั้น เมื่อเราหมดผลประโยชน์ซึ่งกันแล้ว กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะหายไปกับผลประโยชน์นั้นด้วย เราลองมาคิดดูนะครับว่าเราจะไปต่ออย่างไร และในชีวิตเราจะมีการสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมา หรือจะมีการสื่อสารแบบเสแสร้งอย่างที่เป็นอยู่ เพื่อความสุขใจ เพื่อความสบายใจ เราต้องการพัฒนาและต้องการโตอย่างมีคุณภาพ หรือต้องการโตแบบกลวงๆหลวมๆ ท่านทำได้ ท่านเลือกได้ ลองพิจารณา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ